เอาละไปทานของทอดก็ว่ามันแล้วนะ
ค่ะ
ของขมบอกเลยว่ามันกว่าทานแล้วมันอยาก
อร่อย ทำไมอะ
มันมันไง
อะไรอะ
มันมันมากแมงมัน
อ๋อ
อ๋อ
ไปทานแมงมันกันหน่อย
เออๆมันกว่าจริงอะ
ไปที่จังหวัดลำพูนเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้ราคานี่พุ่งสูงเลยทีเดียวเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเขาบอกว่ากิโลกรัมละ 2,500 บาทไม่เชื่อก็ไปดูครับ ตามมาดูกันเลยแมงมัน
อื
โอ้ตัวอ้วนๆเลยค่ะ
ม
โอ้ยมันสุดๆเลยแหละเห็นแบบนี้นะครับแมงมันจำนวนมากครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มีวางขายอยู่ในกาดอุ๊ยทาก็คือตลาดอุ๊ยทานั่นเองหรือว่าที่ตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดสดในอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าต่างก็นำเมนูแปลกๆมาวางขายกันเป็นจำนวนมากเป็นสถานที่รวม เมนูอาหารป่าอาหารแปลกที่หาทานยากนะครับ
ค่ะ อืม
ที่เราพูดถึงนี่ก็คือแมงมันที่ชาวบ้านในภาคเหนือมักจะนำมาปรุงเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นการทอดเกลือแกงหรือว่าทำน้ำพริกโดยขณะนี้มีราคาแพงมากนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 2,500 บาทแต่ลูกค้าบางคนที่ชื่นชอบเขายอมทุ่มซื้อเลยถึงคนละ1กิโลกรัมเลยนะโอ้โหแพงขนาดนี้ยังซื้อเพราะว่าชอบจริงๆอ่ะ
เออ ค่ะ
ซึ่งนางพิกุล ขันทชมพูแม่ค้าในตลาดอุ๊ยทาบอกว่าปีนี้เนี่ยเพิ่งจะมีแมงมันออกมาขายเนื่องจากฝนตกหนักทำให้แมงมันพากันออกมาเล่นแสงไฟชาวบ้านจึงไปจับมาขายสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเพราะมีลูกค้ามาซื้อกันอย่างต่อเนื่องในรอบ1ปีเขาบอกว่าจะมีช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
อร่อยค่ะ กินแล้วมีประโยชน์นะคะ รับรองว่าอร่อยปีไหนออกครั้งหนึ่งค่ะ
กิโลเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ราคาโลหนึ่งก็2,500เจ้า2,500นะคะ
มันแพงหรือถูกครับ
ปีนี้แพงค่ะ ปีที่แล้วโลละ2,000เดี๋ยวนี้ขึ้นมาโล2,500
นอกจากนี้นะครับนางพิกุลยังบอกได้ว่ามีหลายปัจจัยนะที่ทำให้แมงมันมีราคาแพงขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีคนนิยมทานมากขึ้น
อะไรบ้าง
อา
อ๋อ
ขณะที่จำนวนแมงมันก็มีน้อยลงเนื่องจากป่านั้นถูกทำลายมี
ค่ะ
ค่ะ
การเผาป่าจนอาจจะทำให้โพรงของแมงมันถูกไฟป่าเผาทำลายไป
อืม
แต่นอกจากแมงมันแล้วเนี่ยในตลาดอุ๊ยทานะครับก็ยังมีเมนูแปลกๆพิสดารอื่นๆอีกด้วยซึ่งจากนี้ไปนะครับเป็นช่วงฤดูฝนก็จะยิ่งมีเมนูแปลกๆที่เป็นเมนูป่าหายากออกมาวางขายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะลองไปเปิดพิสดาร
ใช่สำหรับแมงมันเนี่ยมีแค่ปีละครั้งในช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าปีนี้พลาดไปแล้วเนี่ยรออีกทีปีหน้าเลยนะ
ครับ
อ้าว
ทานแล้วรสชาติเป็นยังไงมันมันขนาดไหน
อืม เออ
ไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อย
เขา มีแบบพวกป่นด้วยนะทำเป็นป่นแมลงมันอะไรประมาณเนี้ย
จิ้มกับข้าวเหนียวไงจิ้ม
ใช่
อืมหรือแค่
กับข้าวเหนียว
คล้ายๆน้ำพริก
เอาไปคั่วไปทอดคลุกเกลือก็แซ่บแล้ว
ค่ะ
อร่อยเหมือนกันนะครับ